อ่าแสดงว่ามาตั้งนานแล้วใช่ไหมพี่สาวพี่สาวพี่พี่ตุ๊กแกไอ้นี่แล้วนะคะไม่มีอะไรแล้วพี่ดอกไม้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะพี่ตุ๊กคนงามนะ ขาอวบมากค่ะย่างนี่ย่างนี่แซ่บเลยล่ะคุณแมว ย่างนี่แซ่บเลยล่ะเนาะค่ะเนาะ พี่พี่ดีน่าคนงามไม่มีอะไรเนาะพี่สาวพี่ตุ๊ก เนาะพี่ตุ๊ก พิมพ์มาสักหน่อยค่ะเมื่อวานเมื่อวานไอ้นี่กันนิดหน่อยเนาะแต่ก็ รักกันรักกันเด้อเนาะค่ะรักกันรักกัน นะคะขอบคุณมากๆนะทุกคนเดี๋ยวตะวันจะลงแล้วนะคะพี่ตุ๊กยังอยู่ไหมคะพี่ตุ๊กยังยังอยู่อยู่บ่ พี่มาจากนอยแน่เนาะค่ะตอนนี้ตอนนี้พี่ดีน่าอยู่มามาแล้วนะคะพี่ดีน่ามาแล้วนะ มาคุยกันสักหน่อยไหมนิดเดียวแต่ตะวันจะลงแล้วนะคะ อันถ้าหนึ่งนาทีแต่บ่พิมพ์มาหรืออาจสิยุ่งอยู่เนาะตะวันจะลงก่อนนะคะ พิมพ์มาไหมพิมพ์มาไหมเนี่ยมาให้แต่จริงๆพี่ตะวันคุยแล้วล่ะพี่ดีน่าเมื่อคืนแกไม่แกไม่มีอะไรแล้วแกเสียใจที่แกไม่ได้อ่านคอมเมนต์ของพี่ดีน่าเนาะหนึ่งแกบอกโอ๊ยพี่ท้อแล้วล่ะตะวันแกบอกอย่างเงี้ย แกบอกว่าแกท้อแกบอกว่าแกท้อตะวันก็เลยบอกว่าอุ้ยพี่ไม่เป็นไรหรอกตะวันอ่านคอมเมนต์พี่ดีน่าพี่ดีน่าก็ให้อภัยแล้วตะวันก็บอกแกอย่างนี้เพราะว่าหลังลงไลฟ์น่ะตะวันก็ไปขึ้นไลฟ์ตัวเองใช่ไหมล่ะแล้วเห็นแกเข้ามาในในไลฟ์ตะวันก็เลยลงแล้วก็โทรไปหาแก แกก็เลยว่าเออพี่เสียใจมากๆเลยนะที่พี่ข้ามไปได้ยังไงพี่ไม่เห็นได้ยังไงแล้วแบบว่าแกแกร้องไห้แกก็ท้อเนาะแกบอกว่าโอ้พี่ท้อแล้วพี่ไม่อยากทำแล้วแบบว่า พี่พี่ดีน่าก็เข้ามาอยู่กับพี่ตั้งแต่แรกอะไรแบบเนี้ย อืมพี่รักเขาเข้าใจค่ะร้องไห้กับพี่ตุ๊กใช่ใช่ นั่นแหละอ่ารักพี่เขาใช่ใช่ค่ะตะวันก็บอกเออเนี่ยพี่ตุ๊กตะวันอ่านแล้วพี่เขาบอกว่าพี่เขาเข้าใจแล้วอย่าไปคิดมากเลยตะวันก็บอกงี้เนาะก็พยายามบอกให้แกฟังนั่นล่ะพี่ดีน่าคราวนี้แกก็เลยเออก็เลยใจเย็นขึ้นน่ะแต่ว่า ตามที่วันนี้ที่ที่แกเข้ามาวันนี้แกก็ไม่ค่อยพิมพ์เท่าไหร่ ก็น่าจะกำลังยุ่งอยู่เนาะเพราะว่าปกติแกจะแกจะตื่นสายกว่านี้ค่ะประมาณตอนเนี่ยจะแกจะตื่นประมาณนี้แหละ แต่ว่า คือวันเนี้ยแกตื่นเช้ามากๆแกตื่นเช้ามากๆตะวันว่าน่าจะมีธุระแหละเนาะวันนี้วันหยุดวันหยุดหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะหยุดหรือเปล่าเห็นเห็นเมื่อวานแกบอกอยู่ อย่าท้อนะคะพี่ตุ๊กเนาะรักพี่มากๆนะพี่ตุ๊กใช่ใช่คือแบบว่าตะวันก็บอกแหละเออถ้าเขาไม่รักอะเขาก็ไม่มาอยู่ขนาดนี้แล้วก็ แล้วก็พี่พี่ดอกไม้ก็อยู่จนจบเลยเมื่อคืนเนี่ยตะวันเห็นตะวันก็บอกพี่เขาไปพี่เขาก็เข้าใจพี่แล้วอะไรแบบเนี้ย แล้วพี่ อาการเป็นยังไงบ้างคะหายหรือยังดีขึ้นหรือยัง ดีขึ้นไหม ก็เป็นกำลังใจให้นะพี่ดีน่านะ เป็นกำลังใจให้ขอบคุณนะคะน้องตะวันที่สื่อสารให้พี่ใช่ๆตะวันก็ว่าเออมันมีแต่คนรักกันแหละพี่เขาก็รักพี่แหละพี่พี่ดีน่าพี่เขารักพี่พี่เขาบอกว่าโอ๊ยพี่น่ะท้อมากๆเลยพี่อะลืมอ่านได้ยังไงพี่ลืมอ่านได้ยังไงแกก็บอกว่ามันช่วงที่แกกำลังจะกำลังจะพักพอดีเพราะว่าแกพูดมาได้สี่ชั่วโมงแล้วแกบอกว่าพี่ก็เริ่มเหนื่อยพี่ก็เลยจะจะตั้งไว้อะไรแบบนี้เนาะแล้วแล้วคราวเนี้ยจังหวะที่มันหันกล้องไปอ่ะอ่าคอมเมนต์มันก็เลื่อนขึ้นใช่ไหมล่ะมันก็ไม่เห็นคอมเมนต์พี่แล้วคราวเนี้ยแกก็ไม่ได้อ่านคราวนี้พอดีก็พี่พี่โตเกียวก็เลยพิมพ์มาแกก็เลยเริ่มอ่านของพี่โตเกียวแล้วก็เลื่อนหาของพี่อะไรแบบเนี้ยคือมันก็เป็นความผิดพลาดแหละเนาะก็ขออภัยแทนแกด้วยนะคะพี่ดีน่าเนาะแต่ว่าตะวันก็เล่าให้แกฟังแล้วล่ะตามที่พี่ดีน่าเขียนเมื่อวานพี่ดีน่าก็ไม่ได้โกรธแล้วแล้วก็เข้าใจพี่ตุ๊กแล้วอะไรแบบนี้เนาะก็นะคะก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะรักกันรักกันเนาะก็ขอบคุณมากๆนะคะพี่ดีน่าที่เข้ามาให้กำลังใจน้องวันนี้เนาะแต่ตะวันจะลงแล้วนะคะทุกคนเนาะรักกันรักกันค่ะรักรักรักอุ๊ยพ่อลงกับอยู่ซื่อๆดีๆเดี๋ยวลูกสาวก็ได้ <laughs> โอเคนะคะทุกคนขอบคุณมากๆนะคะที่มาให้กำลังใจน้องขอบคุณมากๆเนาะก็ฝากไปถึงพี่ตุ๊กนะคะได้ยินหรือเปล่าไม่รู้หรือว่าออกไปแล้วหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าแกน่าจะมีธุระค่ะวันนี้แกน่าจะมีธุระเนาะขอบคุณมากอุ๊ยคุณแมวนางเห็นอะไรก็ไม่รู้ขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบายค่ะลงแล้วจ้าลงแล้วนะคะพี่ดีน่าคนงามลงแล้วค่ะคุณแมวยิ้มขอบคุณพี่ดีน่านะคะที่มาให้กำลังใจน้องสวัสดีค่ะ